เมืองเก่าน่าน มาถึงน่านแล้ว มาถึงในเมืองกันแล้ว เดี๋ยวสักเดี๋ยวจะไปวัดภูมินทร์นะครับ มาไปที่วัดภูมินทร์อยากมามาก
โอ้
วัดศรีพันต้น
ทอง
โอ้โห
ทองอร่ามเลย
สวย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 
เห็นทองได้เลย
ไปวัดพระธาตุแช่แห้งทางโน้นทางขวามือโอ
โอ้โหรถคันนี้จะเลี้ยวได้ไหม
้
ฮึบโอ้โห ไฟแดงเข้าไปได้ไงวะ
เขาไม่ได้ดู
โอ้ขับรถไม่ค่อยรู้เรื่องนี่หว่า
พ่อไหนลองพูดภาษาเหนือว่าแจ่มม่วนใจสิ
ฮะ
แจ่มม่วนใจ
ตรงนี้เอ่อที่เราเห็นนะครับ วัดที่เราเห็นคือวัด ช้างค้ำนะครับ วัดช้างค้ำ เดี๋ยวพาไปไหว้พระ ตรงนี้ก็เอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาติน่านนะครับปรากฏว่ามาไม่ทันจะมาเพิ่งจะรู้ข้อมูล ผลเสียของการไม่ได้ หาข้อมูลสืบหาข้อมูลก่อนนะครับ พิพิธภัณฑ์นี้ปิดสี่โมงนะครับ ก็บอกเพื่อนเนาะเผื่อเพื่อนมา จะได้ กะจังหวะเวลาถูกปิดสี่โมงนะครับ วันนี้ไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามา งาช้างดำอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเป็น สิ่งมหัศจรรย์ จากธรรมชาตินะครับ ทำไมถึงเป็นสีดำไม่รู้ <laughs> แต่เป็นของเก่าโบราณนะครับ เป็นของขึ้นชื่อจังหวัดน่าน Unseen Thailand นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาครับเดี๋ยวไปที่วัดช้างค้ำแล้วก็ไปวัดภูมินทร์นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ค่อยๆเดิน นี่ก็เป็นซุ้มลีลาวดีนะครับ ซุ้มลีลาวดี ตอนนี้ไม่ออกดอกยังไม่ออกดอก ก็ต้นก็น่าจะร่วม ร้อยปีขึ้นดูแล้ว เนี่ยซุ้มลีลาวดี ที่เราเห็นในการท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับก็จะ ท่องเที่ยวจังหวัดน่านก็จะ จัดเป็น unseen ของจังหวัดน่านนะครับ Unseen Thailand ถ้าออกดอกสวยมากเนาะ นี่ครับ เสียดายไม่ออกดอก อืม เราก็ได้มาแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณข่วงน่านนะครับข่วงน่าน นักท่องเที่ยวก็ค่อยๆมากันละ มาเดิน ค่อยๆเดินครับ จังหวัดน่านเป็นจังหวัดเดียวที่อยู่ในหุบเขาแล้วก็ไม่มีทางไปที่จังหวัดอื่นแล้วนะครับ ถ้าใครจะมาจังหวัดน่านก็มีเส้นทางเดียวก็คือเข้ามาทางแพร่นะครับจังหวัดแพร่ วัดช้างค้ำ <laughs> คนก็กำลังมากัน สวยๆ อืม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้เป็นอันซีนของน่าน นักท่องเที่ยวก็จะแต่งตัวกัน ซื้อเสื้อผ้าพื้นเมืองจังหวัดน่านนะครับใส่แล้วก็เดินเที่ยวกัน สวยงามครับค่อยๆเดิน เดี๋ยวจะไป วัดภูมินทร์ ปู่ม่านย่าม่านอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวไป ต้องใส่แมสก่อน ตรงนี้นะครับ ข่วงเมืองน่าน อืม มาถึงแล้วที่นี่วัดภูมินทร์นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน มาถึงแล้วนะครับภูมินทร์ นี่ก็เป็นถนนคนเดิน คืนนี้คงคึกคักมากเลยเดี๋ยวคืนนี้จะมา เดินหาอาหารกินกันที่นี่นะครับ มาหากินอาหารพื้นเมืองที่นี่ อืม คนเข้ามาเยอะมาก เยอะ เยอะ นู้นวัดภูมินทร์นะครับ วิหาร ตรงนี้นี่เองทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะไป ตรงโน้นเจอละที่เขาจัดให้เด็กๆรำกัน คุณครูคุณครูสุนทรี
อ่าโอเคงั้นจะต้องเป็นพี่ตาลออกมาก่อนพี่ตาออกมาก่อนไปอยู่ตรงนี้เอาใหม่เปลี่ยนใหม่ค่ะพี่ตาออกมาก่อนพี่ตาเข้าข้างประโยค ยืนตรงกันเลย
เขาพี่ตาลต้องออกมาก่อน
ใช่เพราะเขาอยู่ ตามมาเลยค่ะ พร้อมเดินขึ้นมาสองก้าวไป พี่ตาล โอเค พี่พร้อม ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่สอนจับข้าว ร้อยเจ็ดสิบห้าผืน ร้อย ปูกับตัว ก็ย้ำเดี๋ยวจำพอ
วิหาร วัดภูมินทร์ก็จะเป็นวิหารทรงจตุรมุขนะครับ มีทางเข้าสี่ด้านนะครับแต่ที่นี่เขาให้เข้าทางด้านหลังนะครับทางด้านหลัง นะครับตรงนู้นจะเป็นหางพญานาคอยู่นู้น ข้างในมีหัวพญานาคอยู่นู่นนู่น ที่ถ่ายวิดีโอ ตรงนี้วัดช้างค้ำนะครับวัดช้างค้ำ
มันต้องรวดเร็ว